หาพ่อก็หาคู่ธรรมดาหมอลองหมอลำเนาะคุณแม่เนาะบัดนี้สีหนึ่งหนึ่งอวยอวยหาหม่องปงหม่องลงสะก้อนคู่อุ้ย แม่ยังไม่ใช่เหรียญ ตามากตีขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้บ่าวหรือว่าป่าป่าทั้งหลาย ที่มาจากบ้านศรีสมบูรณ์เด้อป่าทวีก็ดีมาให้กำลังอกกำลังใจ สายสี่หรือว่าสี่สาย เอาขอโทษขออภัยสำหรับแฟนครับผู้เป็นขอเสียไว้ ข้าแต่อยากพอใหญ่บ่สำบายก็เลยบ่มีเวลาไปตลาด
โอ้มีแต่ฝ่ายซ้าย
เอามีแต่ผู้บยานเมียตัวสองห้อง เอาอันนี้พี่เจ้าภาพขอมักผัวเขาไว้ ของสิริพร มอบให้สายแข็งแม่นบ่แม่นรักมักสาวสายแข็งติ โอ้จะเฝ้าลองเพลงยาวให้ฟ้อนจักบาทเนี่ยพะนะ เอาใจผู้เบา อันวัยรุ่นผู้เบาใหญ่ รุ่นสวสะก่อนเนาะรุ่นนี้บ่ต้องไปดูถูกรุ่นนี้มีเงินเดือน เอาอันนี้ละผู้สัมบัตินี้เอาละเด้อลุงจงก่อนล่างละผู้ฟังบ้านเยือนสิเดินไปนาหาก่อนมาต่อเดินไปนาละหาก่อนมาต่อเอาละน้องหันนี่ละฟังบาละบอนเดินโดยนานเลวด้านนาอยู่ที่แก้วผู้เดินดงพงดานหยุดที่แก้วผู้เดินดงพงดานจมบาลานเรียบใจใส่หอยหอมผู้ละประโดที่ตวนเรียบลำน้ำพามตานางมองกระซองทางเดินใหญ่ใส่ลมต้องตีผู้ดังวัวดูก่อนนาแล้วพอดูก่อนนี่ผู้ตามใจตาตนมีหมูต้นตีนตั้งห้างผามีหมูกะแกมนกเซลกินผลไม้กะที่เมืองบ้านละกันด้านใหญ่ยางสองขอบกลางคือแกมกินแกมไม่เกิดแอมละแซมป่ามันน้ำดูตามผายางเดินถึงเงินดูดาวเดียนขาดเจียนเบียนบนดูดาวเดียนขาดเจียนเบียนบนจิตเดียทนภาคบ้านเมืองมาละผู้ตกขายายใจผู้ดูลำละผู้หอมดอกลำคือคำพลังหยุดอยู่ยังฟังเบิงฝูงสัตว์หยุดอยู่ยังฟังเบิงฝูงสัตว์มากาดกินมาละหมูกาแกมเบียงเสียงมาน้องเนียงน้องเขาคืน แม่ป่ามาบ่ เสียงมาน้องเนียงน้องเขาคืนให้คนไปแต่เปื่อนก็ยืนจ้องเบิ่งมันสัตว์โมนันบ่อาจอันท่านใบมันหากินในไผ่ป่าพงในทรงทางเทิงนั้นมีแก่แก้มคัง เงาแม่อุ้ย
บัดไหนแต่มาหนองสองห้องนี่
ปาตุวายาเป่าเอาดนตรีใส่ให้ฟ้อนจักบาทแน่สิไปใส่ละบาดนี ทางเทิงนั้นมีแก่แก้มขังมีหมูลิงข้างตาผู้โตนเต้นไล่กันโศกสันบันไผ่ชนไทย โศกสันบันไผ่จนไผ่ก้าวไก่สู้ชมดูสัตว์บายอยากใช้มอมลาบาเดินดันโคกันดอกจากการจึงดันดงเดินไปออกจากการจึงดันดงเดินไปมาเห็นห้อยสิงไส้ดุงน้ำบาแก้วห้อยสั่งพร้อมทั้งสองน้องพี่เสียงแค่นี้กาลาบาอดทองไปไม่กาลาเมละทรงวอนได้ยินเสียงกาลาบาบอนบอน บอละบอนห้อง บอละบอนห้องเสียงส่งนางนี้นวลในอายเอ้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 ยบอนบอนห้องเสียงส่งในดวงว่าไม่เสียงอานุ่งดุงตามน้ำนองมองไปหน้ามาลาบานกันกองหามองมองนักดนตรีไปเมลาปาไข่เอินยุ่น แล้วสิกาเร่งสู่โยไกแสนอะไรคู่หลักไม่มาแสนอะไรคู่หลักไม่มาอยากไก่โคควันตาปะเจ้าปานาทวันมานำกันดงไพ่เดินด้านสองคนด้านนำกันคือเสมอนส้นส้นพี่เจ้าว่าชมดาวอย่างเด่น ปากให้ขันให้ยาให้ผู้เดียวเด้อนักดนตรีสี่คนเขาสิอยากอายกันเด้ ไปเมลาแม่น พี่อายเอิ้นอยู่นั่นน่ะ มาเหมิดสุคนพะนะไปแม่แบง เอามาเอิ้นเอาเงินยาก
พี่น้องสองน้องสองห้องเอ้ยพออีแม่คันไปล่ำทางอื่นพอจอบย่านตาคนตีกันบัดมาล่ำหนองสองห้องจอบว่าเงินสิขึ้นปองไหน <laughs> ทางไหนไม่รุ่นคักรุ่นแน่บัดแต่โอ้ย เออ เอา
ให้ใส่ได้ไปดนตรีนี่ มีแต่วัยรุ่นหนาเวทีเอาบักลาใส่บ่านี่ เมียเหล่าตี ฟ้อนใส่แค้นเมียเหล่าตี ผัวเผลอแล้วเจอกัน สวรรค์บัญชานั่นตี ขอบคุณค่ะปาแหล่มากับไผ่นอ มากับหลานเคยจ้า เอามาแต่แม่จกมาอ้างเฮ็ดหยัง เอาขอเชิญสายแข็งหน้าเวที ขอบคุณขอบคุณที่